สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเป็นผัดสันคอหมูพริกแกงใต้นะคะเราก็จะมีสันคอหมูล้างทําความสะอาดหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะสันคอหมูนี่เขาจะไม่เหนียวนะคะเวลาเราเอามาผัดหรือเอามาแกงเขาจะนุ่มนะคะก็เครื่องก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็เป็นใบมะกรูดแล้วก็ พริกช้ฟ้าซอยไว้แล้วก็พริกแกงใต้นะคะเดี๋ยวเครื่องปรุงก็จะมีน้ําปลากระผุชูรสแค่นั้นนะคะแล้วก็น้ําตาลตัดน้ําตาลนิดนึงแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ํำมันเราทอดไข่ดาวไว้แอมด้วยนะคะก็จะใช้น้ํามันที่เราทอดไข่ดาวแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปคะ่ะพริกแกงใต้ลงไปผัดให้หอมนะคะ พอเราผัดพี่แกงหอมแล้วก็เอาสารคอหมูลงไปผัดเลยค่ะบางคนก็จะใส่สตอก็ได้นะคะหรือใส่ผักอะไรก็ได้นะคะอันนี้เราจะทำคล้ายๆคั่วกิ้งนะคะแล้วก็จะเติมน้ำสักนิดหนึ่งจะเคี่ยวให้หมูเขานุ่มหน่อยนะคะมันก็ไม่เหนียวแล้วค่ะแต่ว่าเราก็จะเคี่ยวให้หมูเขา นุมอีกสักนิดหนึ่งให้น้ำคุกขิกนะคะอันนี้เราก็เคี่ยวให้สุกให้น้ำเพราะคุกขิกได้ที่เราก็จะเติมผงชูรสสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็น้าตาลทรายสักนิดหนึ่งคะ่ะแล้วก็เติมน้ำปลาเอากินหอมสักนิดหนึ่งนะคะ พี่แกงนี่เราก็ซื้อมานะคะพี่แกงใต้ก็เธนจะออกเค็มหน่อยนะคะก็จะใส่แค่นิดเดียวพอปรุงเครื่องอะไรได้ที่เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะที่เราฉีกไว้ใส่ใบมะกรูดแล้วก็คลุกเค้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พริกชีฟ้าแดงซอยนะคะก็แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ พัดอันนี้ก็จะออกรสชาติจัดหนคะค่ะเพราะเขาเป็นพริกแกงใต้นะคะก็เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟเลยคะ่ะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์ทักทายพูดคุยได้นะคะสวัสดีค่ะ